สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่ของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนวันนี้มีแพ็คหน้าหวดนะผมซึ่งเมื่อวานพี่ดูไว้แล้วนะผมแพ็คที่จะหวดในวันนี้นั่นก็คือ Atrociraptor Tour นั่นเองนะฮะผมว้าวนี่เลยครับผม ซึ่งต้องบอกว่าตัวที่ได้เนี่ย สวยๆทั้งนั้นครับผมมีไดโนนะฮะดินโล แล้วก็ทูดอนโอ้ยไม่อยากจะเลื่อนไปเยอะอยู่ไทยแลนด์นัทดูแค่นี้พอครับผมทุกคน <laughs> ซึ่งแน่นอนครับผมอยากได้ที่สุดเหรอ ดิโลนี่ตัวครบแล้วนะทูดอนก็ครบแล้วเอามันก็ครบทุกตัวแล้วนี่หว่าแล้วตูจะอยากได้อะไรล่ะทีเนี้ย เอาเป็นว่ารีวิวให้เพื่อนๆดูดีกว่าครับผมทุกคนมา5แมตช์ด้วยกันครับผม250เงินเขียวถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม ไม่อยากได้อะไรในนี้เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ไม่ต้องลุ้นครับผม โอเคแล้วเราเจอแบบนี้ครับผมเอาเจ้าโค้ดก่อนเลยฮะเราเลือก อะไรอ่ะ ทำไมมันมากินเอ้า อะไรวะ ทำไมมันเป็นกินเนื้อหมดเลยอ่ะทุกคน เลสก็มาว่ะ เอาเลสไหมเลสเอาโกดเอาแล้วเลส ฮะ คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันมาแบบนี้เลยอ่ะทุกคน เจ้าเลสเอาแพนเดล่าค่าพลังสูง โอ้โหเจ้าโกด5พลังค่าพลังโดดไปคนเดียว 5,900 ครับผมเดี๋ยวนะ Atrociraptor ก็คือแพ็คที่มันแบบว่าให้ใช้ในกินเนื้อใช่ไหมคุ้นๆเหมือนพี่เคยตีแล้วป่าวะ คุ้นๆเหมือนเคยตีแล้วนะใช่ไหม เอาว่ะเราเน้นเลือดเยอะๆครับผมทุกคนโกส3ตัวเลยอ่ะมาครับผมไม่มีให้เลือกธาตุอื่นครับผมถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมรอบแรก น่ารักต้องบอกเลยว่าน่ารักครับผม <laughs> เอาที่ damage เยอะที่สุด ไม่ต้องหรอกนี่เอาเจ้าโค้ดเลยเปิดเลยครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม one shot one kill ไปเลยฮะ ซึ่งต้องบอกว่ารอบแรกเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่าหรืออาจจะไม่เปลี่ยน แน่นอนครับผมมีกินพืชมาด้วย2ตัวแบบนี้ครับผมครึ่งบกครึ่งน้ำมาด้วยฮะ เราไม่ควรตีไปเลยไหม เราไม่ควรตีไปเลยครับผมให้ AI มันเก็บเล่นสักนิดหนึ่งฮะ หูเราดูเจ้าโกดแบบหูสีเรืองแสงด้วยนะฮะ แล้วไม่ตบด้วยครับผมไม่รู้จะเปลี่ยนตัวมาตบตูหรือเปล่า และกันหนึ่งครับผมจริงๆพี่ควรจะตบเลยใช่ไหม แต่ไม่อยากให้เจ้าโกดเลือดลดเยอะไง แล้วเลือกเปลี่ยนตัวแล้วครับผมดิโพลงมาแล้วแล้วไม่ตบตูด้วย หูดิโพ damage ทั้ง400ตูต้องชิ่งตบก่อนเลยนะเนี่ย ไป เนาะโหแล้วเก็บชาร์จ ชิปแล้วปามี่โดนหนักกว่า400อีก <laughs> โดนหนักกว่าอีก โอ้โหแล้วมันก็ยังไม่ตบอีกครับผม หูใจมันทำด้วยอะไรวะ ใจใหญ่มันทำด้วยอะไรวะเนี่ยโอ้โห6แต้มเน้นๆเลยฮะขอ6เพื่อนจะได้จบๆไปสวยงาม โอเคให้มันจบๆไป เอาละครับผมและเจ้าโกดตบไป1ทีก่อนครับผม และหลังจากนั้น มันก็ตายอยู่ดีไป นอนบักเรียบร้อยไปดิ หมาครับผมแองกิโลเจน2มาแล้วรู้สึกว่าพอมีเอฟเฟกต์เนี่ยที่มันแบบเรืองแสงในตัวหน้าผมสะดุดเครื่องสะดุดเลยเว้ยเฮ้ยไป นอน บับเรียบร้อยไปดีโอเคจบไปในรอบแรกครับผม easy ครับผมโอ้โหดู Ghost ดิ Ghost คือแบบสีโคตรสวยครับผมเรืองแสงแบบ จี๊ดเลยฮะรอบสองครับผม แต่เหมือนคุ้นๆเหมือนพี่จะโอ้โห มันจะมีกินพืช2แล้วก็ครึ่งบกครึ่งน้ำ2นะอันนี้รอบแรกก็เป็นอย่างนั้นครับผมซึ่ง พี่ว่าก็ควรจะเอาเจ้าโกดตัวเดียวไปครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมรอบ2ก็เหมือนกันครับผมเฮ้ยอย่างนี้ได้นะพี่ว่าอย่างนี้ได้นะแต่อย่าไปไว้ใจรอบ3 4 5นะครับผมซึ่งในแพ็คพวกเนี้ยรอบ3 4 5ไม่ควรไว้ใจเลยครับผม โอ้โหได้ one shot one kill ตัวเดียวอะโอเคไป นอนวันพันบับเรียบร้อยบีดีและมาครับผมสเตโกซอมาแล้วสเตโกซอมี2จะเลือกเปลี่ยนตัวเลยหรือเปล่าจะเลือกแล้วเลือกเปลี่ยนตัวครับผม โอ้โหแล้วไม่ตก <laughs> มีเก็บชาร์จด้วยอ่ะทุกคน มันมีเก็บชาร์จด้วยโอ้โหแล้วตบ2โอ้ยจุกเสียดครับผม เฮ้ยตูไม่อยากให้เลือดลดเลยจริงๆ แต่ไม่ถึงว่าไป นอนบักเรียบร้อยครับผมอันนี้พี่ตีเผื่อมันกันนะเมื่อกี้อ่ะ และมี4แต้มแบบนี้ รับจบเลยหรือเปล่าสเตโกเพื่อให้เลือดลดเยอะเอาแล้วตีแค่1เรียบร้อยครับผมทำดีแล้วสเตโกไป นอน บักเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบที่2ครับผม easy ครับผม <laughs> นี่ปากดีเดอะซีรีส์เขาให้อย่างที่บอกครับผมทุกคนต้องมาอย่าไว้ใจรอบที่3 4 5ครับผมมาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม นี่ไง นี่ไง นี่ไงแค่รอบ3นะเว้ยโอ้โหครึ่งบกครึ่งน้ำมาเรียงตัวแล้วอะพี่ว่านะถ้ายอมเสียตัวหนึ่งครับผมมันน่าจะได้อยู่ครับผมตัวเดียวเนาะเพราะว่ามันเหลือแค่รอบ3 4 5แล้วเนาะไปถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมเสีย1ตัวครับผม เพราะว่าพี่จะเก็บเจ้าโค้ดตัวนั้นนะเอาไว้ฮิวฮะ50เงินเขียวมันถูกมากเลยนะ ดีกว่าเล่นใหม่หรือว่าแพ้ไปครับผมซึ่งแน่นอนมันอาจจะเปลี่ยนตัวขึ้นมาครับผมเราเลือกชาร์จไว้ก่อน ดีแพนเทอร่าชาร์จไว้ครับผมนี่รอบที่3เฉยๆนะครึ่งโบกครึ่งน้ำมา2ตัวและเอาละครับผมมันลงมาแล้วมันลงมาแบบไม่ตบด้วยครับผมโอ้โหนี่ก็เกินไป และยังไงต่อเก็บชาร์จครับผมอย่าบอกนะว่าจะตบตัว3เลย โอ้โหตบ1โอเคครับผมมีการสะกิดแบบเปิดทางมาฮะซึ่ง AI เขาชอบทำตัวอย่างนี้อยู่แล้วและไม่มีปัญหาอะไรครับผมเราเลือกที่จะเก็บชาร์จไว้ก่อนตัวนี้ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวต่อไปก็ยังครึ่งบกครึ่งน้ำครับผม ซึ่งตัวสุดท้ายแล้วนั้นที่จะเป็นกินพืชและตบด้วย4โอ้โหเรียบร้อยมาครับผมเจ้าเรสมาแล้ว แพนเทอร่าทำดีแล้วครับผม เสียไปตัวหนึ่งเลย เอาล่ะ damage สูงอยู่ครับผม และกันว่า มันจะตีเราตายไหมเนี่ย สะดุ้ง damage ก็น่าจะ 1,000 เหมือนกันเนาะ ไป นอนบักเรียบร้อยครับผมพี่เลือกเก็บไว้ก่อนแล้วกันฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันตี4พี่ก็ยังไม่ตุย โอ้โหแล้วมันตี4โอ้โห AI มันเอาเรื่องว่ะทุกคน แม่มันสุดจริงๆว่ะเฮ้ย ไปนอนบับเรียบร้อยไปดีและมาครับผมเหลือแกตัวเดียวแล้วนาสุโตเซราท็อปอย่างแกน่ะแล้วมันก็เลือกเก็บไว้ครับผมอย่าบอกนะ อย่าบอกว่ากันสี่นะไป นอนบับเรียบร้อยไปดีโอเคครับจบไปในรอบที่3ครับผม สวยงามครับผมเจ้าเรสรับจบไปฮะ ซึ่งเราบอกเลยว่าเราเสียเพนเดล่าไปตัวหนึ่งครับผมก็ถือว่าเป็นการสละไปตัวหนึ่งเนาะรอบที่4ครับผม โอ้โหเอาละครับผมเราก็ยังเจอกินพืชอยู่แบบนี้ สบายบอกเลยว่าสบายแต่ว่าเลสจะตายแล้วตัว <laughs> โอ้โหเลสตู้จะตายแล้วดิ เอาวะ เอาแบบนี้ไปแล้วกันครับผมเอาชัวร์ฮะปาถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผมจริงๆเราเสียทิ้งไม่ได้ตัวหนึ่งเลยนะรอบเนี้ย ซึ่งเราเอาเจ้าโกด เอาวะอย่างน้อยอย่างน้อยครับผมเจ้าโกดนี้ก็เลือดเยอะกว่าเพื่อนครับผมเลือด 5,000 2มา เลือกเปลี่ยนตัวครับผม และยังไงตุ๊กแกน้ำตุ๊กแกน้ำไม่เลือกที่จะตบครับผม พี่ว่ามันชาร์จอ่ะอันนี้รู้ว่ามันชาร์จแต่พี่ว่ามันไม่ตบ พี่ว่ามันไม่ตบ โอเคถือว่ามันยังไม่ตบจริงๆด้วยว่ะ จังหวะนี้สลับเลสขึ้นมาแทงเลยดีไหม ถือว่าโกด รอบนี้เราก็ควรเสียตัวหนึ่งนะบอกไว้ก่อนเลยทุกคน What คือตูรู้ว่าตูต้องเสียตัวหนึ่งแต่ มันน่าเกลียดไปปะวะที่เองจะไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เอาเลสลงมาแทงแล้วกันครับผม พอเลสเนี่ยรู้สึกว่าจะเลือดน้อยสุดเนาะ แต่ damage มันเยอะสุดนะเว้ย <laughs> ปามี่แต่ damage มันเยอะสุดนะเว้ยโอเคแทงไปก่อน ถ้าตูรู้ว่ามันจะชาร์จ7นะตูตบมันแล้วทุกคนไม่รอมันชาร์จ7หรอกแล้วตี5โอ้โหชาร์จ7ตี5คืออะไรวะ โอ้โหแล้วพอตูตบตูเห็นนะเวลาตูตบแบบแต้มเกินอะ เวลาที่ตูตบแบบแต้มเกินทุกครั้งอะทุกคนจะเห็นนะว่ามันจะไอ้นี่เว้ย คือมันจะเก็บ เขาเรียกอะไรมันจะเก็บชาร์จใช่ไหมแต่อันนี้คือมันเอามาป้องกันอะ โอ้โหสุดจริงๆว่ะ นี่ตูเสีย2ตัวเลยเหรอ โอ้โห โอ้โหตูบอกแล้วอย่าไว้ใจมันฮะรอบมันเล่น2ตัวเลยเรียบร้อยครับผมโดนไป2ตัวเลยฮะรอบ4คือไม่ใช่เมื่อกี้ตูจะตีเผื่ออีกแต้มหนึ่งแต่กะว่าเฮ้ยยังไงจากที่เราดู step มันนะ AI อ่ะมันจะต้องชาร์จครับผมจากที่เห็นมันผ่านมาในรอบ1 2 3เนี่ยคือมันชาร์จมาตลอดเว้ยแล้วอยู่ดีๆ ตูตีพอดีมันนึกจะกันปั๊บเลยโอ้โห ตูยอมมันเลยว่ะ มันเก็บตูสองเลยรอบเนี้ย โอ้โหหมดคำจะพูดเลยว่ะทุกคน เหลี่ยมโคตรๆครับผม ดูมันแล้วดูมัน คือยังไงจะเก็บ8เก็บ8แล้วก็ตีตูเลยใช่ไหม เก็บ7เอาดิตีให้หมดเลย7อ่ะ หมดคำจะพูดนะบอกเลย ตูหมดคำจะพูดกับ AI ละ คือเข้าใจนะเว้ยว่ามันเหลี่ยมตูเข้าใจแต่โหไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ว่าวะถูกไหม ไม่ต้องขนาดนั้นเว้ยเพื่อน ไอ้นี่ก็เหลี่ยมเว้ยเหลี่ยมแบบโอ้โหเหลี่ยมแบบน่าเกลียดอะเอาจริงๆ AI อะ คือเชื่อไหมเมื่อกี้ถ้าพี่ตีนะเว้ยถ้าพี่ตีพอดีอะให้ตัวตุ๊กแกครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นตายอะ ถ้าพี่ตีพอดีนะมันก็จะเลือกเก็บชาร์จด้วย AI อ่ะ ก็มันทำอย่างนี้มา1 2 3รอบแล้วไงตูก็ดู step การเล่นของมันไงตูดู คือไม่ได้ตูคิดไปเองนะตูดู โอ้โหได้บ่นว่ะ คือแล้วอะไรเนี่ยคือจะให้ตูตีไปก่อนเหรอฝันไปเถอะตูคงจะตีอ่ะ นี่ตูก็บ้าแล้วถ้าตูตีไปแล้วมันกัน4ตูต้องตีเท่าไหร่ ตูต้องตี6แต้มใช่ไหมแล้วไอ้ตัวท้ายก็ตบตูตายเลย คือมันจะให้พี่ตบ6ให้ได้เลยว่า โธ่เอ้ยตูละหมั่นไส้มันจริงๆเลยว่ะอ่ะตูตบ2แล้วกันตูตบ2แบบสะกิดไปเลยอะ ตบ1สะกิดไปแล้วลองไปแล้วเนี่ยถ้ามันตี8นะพี่ตายเลย แต่มันไม่ตีไงทุกคน เอาไงวะ ตูต้องตบ6จริงๆเหรอวะ พี่ตบ6นะมันถึงจะตาย มันถึงจะตายครับผมแต่ว่าตูมี2แต้ม คือ what บั๊กหรือว่า โอ้โหจะโกงอะไรตัวโอ้โหอ่ะเนี่ย คือตูก็เพไงเนี่ย คือ พูดมาตรงๆว่า จะให้ตูเพถูกไหมพูดมาตรงๆว่าจะให้ตูเพ มันก็แค่นั้นแหละว่ะ โธ่ไอชิบหาย <laughs> โอ้โหตูไม่อยากจะบ่นเลยว่ะ โคตรน่าเกลียดเลยอ่ะทุกคนมันโคตรน่าเกลียดเลยนะเว้ยจริงๆเว้ย โอ้โหมันทำมาเพื่อให้ตูเพเลยเมื่อกี้อ่ะทุกคนก็เห็นนะเว้ย คือโอ้โหอะไรวะมันไม่ตีเลยจะสี่เลยตูจะกระเด้งไป1จะกระเด้งไป2เพื่อสะกิดมันก็คือมันก็ไม่สนนะมันไม่สนนะคือมันจะทำอย่างนั้นนะ คือมันน่าเกลียดแค่ไหนวะทุกคนมันต้องน่าเกลียดแค่ไหนวะ โถ่แบ็คบ้าๆบอๆแบบเนี้ย โหตัวหัวร้อนแบบวึบวับวึบวับเลยทุกคนตอนเนี้ย ไปจัดครับผม โอ้โหน่าเกลียดเกินไปเลยหวานพันตูไม่สนใจอะไรแล้วตูไม่สนใจเลยแล้วจะเล่นกับตูอย่างนี้ใช่ไหมจะเล่นกับตูอย่างนี้ใช่ไหม AI ได้ดิ โอ้โหน่าเกลียดเกินอ่ะตูนึกว่าบั๊กอ่ะ ทำยังไงก็ไม่หลุดจากบั๊กอันนั้นนะเมื่อกี้อ่ะทำยังไงก็ไม่หลุดครับผม เพื่ออะไรวะ ทำกับตูอย่างนี้เพื่ออะไรวะ AI คือเหมือนมันไม่มีทางเลือกให้เราชนะเลยนะเว้ยแล้วไอ้พี่เล่นแบบกดชาร์จ4กัน4ชาร์จ4กัน4เนี่ยมาประมาณ 3-4 นาทีอ่ะมันคือมันนานมากอ่ะ โอ้โห โห ใครเจอแบบนี้ก็ต้องรู้สึกแบบพี่เอาจริงๆคือมันไม่มีตัวเลือกให้พี่ให้เหลือว่าพี่ต้องชนะมันได้เลย คือถ้ามันตบมาเว้ยมันตบมาสัก1 2 3อะไรก็ช่างอ่ะมันตบมาก่อนอ่ะตูชนะแล้ว คือแต่มันไม่ยอมไงมันต้องให้ตูตบ6เพื่อให้ตัวที่2ตายและตัวอย่างที่บอกอามากาลงมาตบตูตายต่อเลยเพราะตูมันเหลือแต้มแค่2ไงไม่มีตัวเลือกไง โอ้จบไปครับผม ตูต้องกลับมาเล่นรอบแรกเหรอจริงๆแพ็คเมื่อกี้มันง่ายมากเลยนะเว้ยมันง่ายมากเลยนะเว้ยแต่ทำแบบเหมือนให้ตูยากอ่ะ โหไปดิไปดิ <laughs> ตูร้อนจริงๆนะเนี่ยอันนี้ตูร้อนจริงๆนะตูพูดจริงๆเนี่ยไปเลยวันพัน บักเรียบร้อยไปดิตูไม่สนใจอะไรแล้วครับผมตอนนี้มาไอ้เจ้าคาโปตบสองมาเลยตบเลยตบให้เลสมันตายไปเลยเฮ้ย <laughs> แล้วมันตบจริง <laughs> โอ้ AI เองก็ไม่คิดว่า ตูจะพูดเล่นอะไรอย่างงี้บ้างเหรอไม่ใช่ไหม แล้วแต้มตูก็ไม่ถึงเดี๋ยวตูจะไปตบสู้กับมันก็ไม่ได้เด้อ อ้าวแล้วทีนี้ไม่ตีเลย ทีนี้คืออะไรไม่ตีเลยเหรอ What เดี๋ยวนะถ้าเมื่อกี้มันมี2แต้มใช่ไหม พี่ต้องตี5เพื่อไม่ให้มันตายครับผม โอ้โหเห็นไหมพี่ต้องตี5เพื่อให้มันตายถ้ามันกัน2โอเค อย่างน้อยมันก็ตายวะ รำคาญ <laughs> ตูบอกเลยว่ารำคาญไปนอนซะ AI โอ้โหหัวนี่อุ่นชึบอุ่นชึบครับผมไปนอนบักเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม ตูมา speed แบบ speedrun เลยตอนนี้ตูบอกเลย รอบแรกตัวยังคิดนะรอบนี้ตัวไม่คิดเลยมาให้เห็นเลยว่าถ้าตูแพ้ AI ด้วย แบบนั้นอีกนะถ้าตูแพ้อีกรอบหนึ่งนะรอบเนี้ย ทุกคนก็เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับผมว่ามันเป็นยังไงครับผม AI เนี่ยมันชั่วร้ายแค่ไหนฮะไปจัดครับผม <laughs> มันเกินไปว่ะคือมันไม่ยอมพี่เลยอ่ะคือแบบประมาณว่า จะต้องตายจะต้องตายอะไรแบบเนี้ยแบบนั้นเลยอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวนะทุกคนดูนะ ปกติมันจะต้องชาร์จด้วย ถูชาร์จด้วยเลย ต้องไม่ตบนะปกติต้องไม่ตบนะเพื่อนนะ มันต้องอย่างนั้นเลยเพื่อนยังอยู่ตัวยังอยู่ได้ โอเคมันยังกันไว้มันยังกันเฮ้ยไม่ต้องปามี่ไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด AI มันเหลี่ยมจัดขนาดนี้เหลี่ยม 100% ฮะตัวบอกเลยรอบนี้คือเหลี่ยม 100% มีมากกว่านี้ไหมมีใครให้มากกว่านี้ไหม นะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันตีเท่าไหร่2เหรอ ตัวไม่ได้ดู2มันมี4แต้มเหรอ มันตี2ไม่ใช่ดิมันมี3ไม่ใช่เหรอ ตี2รอบหน้าเป็น4แต้มโอเค เจ็บคอก็เจ็บเนี่ย ตัวเจ็บคอก็เจ็บตัวต้องมาบ่น AI กี่โอ้โหหลายนาทีนะหลายนาทีอยู่นะที่ตัวบ่น AI เนี่ย และไม่ตีตัวแบบนี้ด้วยจะเล่น step เดิมมึงไงฮะจะเล่น step โอ้โห มันเล่นตูแล้วทุกคน โอ้โห เรียบร้อยโกดไปแล้วครับผมมาแล้วครับผมแมนเดล่ามาแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น เห็นแบบแวบๆมันน่าเกลียดจริงๆว่ะ AI อ่ะไป นอนบับเรียบร้อยไปดิมาอีโกโนชูคัสมาแล้ว ตบเธอว่าอย่าทำตัวแบบนี้เลยจริงๆ มันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะเว้ยเพื่อน เขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะเอ็งเห็นหรือเปล่า เอ็งเห็นหรือเปล่าว่าเขาเห็นกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่าเอ็งทำตัวยังไงอ่ะ เฮ้อ ตูจะบ้าเดี๋ยวนะ รอบหน้าทำยังไงให้กลัวมันเก็บชาร์จเอาอย่างนี้แล้วกันไป นอนบักเรียบร้อยโอเคมา โดน900แน่เลยตู ร้อนร้อนหนาวหนาวอะรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาวเนี่ยแล้วมันเก็บอีกแยะ <laughs> ทุกคนแล้วมันเก็บอีกแยะถ้ามันกันสี่อะ ถ้ามันกันสี่ก็ไม่รอดอยู่ดีเว้ยเพราะถ้าเมื่อกี้ตูไม่ชาร์จ3นะตูต้องมาระแวงมันกันสี่อีกนะเนี่ยไปนอนบับเรียบร้อยไปดิโอเคจบไปในรอบที่3ครับผม แล้วตูไปบอกว่ามัน easy วะ <laughs> แล้วตูไปพูดว่ามัน easy วะ มันเลยเล่นตูแล้วรอบสี่ครับผมรอบที่เป็นที่ประจักษ์ครับเมื่อกี้รอบที่ตูหนาวหนาวร้อนๆนะรู้สึกว่าอาการมันบ่งบอกแต่ต้องบอกเลยว่ารอบนี้เรายอมเสียไปอีกตัวหนึ่งครับผมเพื่อที่จะยืนต่อได้ จากที่คำนวณตัวนี้แล้วกันได้ปะวะ ได้ปะวะไปจัดครับผม เลือดเต็มๆเอาตัวเลือดเต็มๆไปและก็ครับผมสเตโกลอส มันน่าจะส่งไอปลาแปรขึ้นมา ตุ๊กแกคือบกคือน้ำสองมา แล้วเลือกเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยครับผมและมาด้วย damage 700โอ้โหพี่แก อย่าบอกนะจะมาเล่นสูตรเดิมอ่ะตูดักทางเลยนะรอบเนี้ยจะมาเล่นสูตรเดิมอ่ะตูจะไม่ยอมให้ถึงชาร์จ4กัน4แน่นอนบอกเลยตูตบมันแน่ตอนที่ตูเหลือ3ตัวไปเนี้ยตูตบแน่รอบเนี้ยตูไม่รอแล้ว คือถ้าจะน่าเกลียดขนาดนั้นก็ได้ แล้วพอตูตบไปเป็นไงมันกัน4อ่ะ ใช่ไหมเมื่อกี้อ่ะ ไอ้รอบเมื่อกี้ตูตบไปมันก็กัน4ป่ะวะอ่ะเดี๋ยวตูตบโชว์เลยตูไม่รอละ โถเอ้ย อย่างว่านะ AI มันก็คือ AI อยู่วันยังค่ำอะครับผมทุกคน จะเปลี่ยนแปลงให้มันเป็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้อะ ถูกป่ะ ไป นอนบักเรียบร้อยไปดิมาตูดักทางเลยรอบเนี้ย จะตีตูไหมล่ะสี่ อะไรอ่ะ อะไรของ AI อ่ะโอ้เก็บอีกแล้ววะถ้าตูตบไปนะเลสตูตายแน่เลย เอาเลสไว้ดีกว่าวะเอาเลสไว้ฮิวดีกว่าวะทุกคน จ้า7มาแล้วจ้า7มาแล้วจ้าเอ้ย7มาแล้วจ้าตูบอกแล้ว เรียบร้อยครับผมก็อย่างที่ตูบอกครับผมว่ารอบเมื่อกี้อ่ะพอตูตีไปปุ๊บทุกคนก็เห็นใช่ไหมที่ตูเพไปอ่ะพอตูตีพอดีปุ๊บมันกันอยากจะนึกกันขึ้นมาทันทีครับผมไม่รู้เป็นอะไรโรคกลัวแต้มครับผม กันขึ้นมาทันทีเลยแต่รอบเนี้ยพอเป็นไงตูไม่ตีปุ๊บชาร์จเอาชาร์จเอาโอ้โห มันสุดจริงๆว่ะเฮ้ย พอตูไม่ตีปุ๊บชาร์จเอาชาร์จเอาพอตูตีพอดีปุ๊บอยากกันขึ้นมาทันที ไป นอนเก็บนะเหรอเก็บนะเหรอบักเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบที่4ครับผม ตูไม่มีอะไรจะพูด ตูบอกเลยว่าตูไม่มีอะไรจะพูดกับ AI เว้ย รอบท้ายครับผม <laughs> เกิดอะไรขึ้นวะทุกคน เอ๊ะ นี่มันอะไรนะ โอ้โหยิว150ใครเล่าจะมาเป็นผู้โชคดีในการแทงครั้งนี้ ตูบอกเลย2ตัวไม่พอเอาจริงตูพูดเลย แล้วเงินเกี่ยวตูหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย เอาวะมาตูจัดเต็มเลย ตูจะไม่ยอมแพ้ AI ตูบอกเลย วันนี้ตูจัดเต็ม จัดเต็มยังไม่รู้ว่า <laughs> ทุกคนจัดเต็มยังไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าด้วยเอาจริงๆมาจัดครับผม นี่ตูเน้นขนาดนี้ตูยังไม่รู้ว่าตูจะชนะหรือเปล่าฮะ ดูครับผมเขาเอาครึ่งบกครึ่งน้ำมา3ตัว3ตัว จ้า เฮ้ย โอ้โห โอ้โหชาร์จสี่แต่เริ่ม โอ้โห ไอ อะไรของมันวะก็น่าเกลียดให้มัน โอ้โห ก็น่าเกลียดให้มันพอประมาณหน่อยเว้ยโอ้โหชาร์จสี่ปุ๊บตบเลยปกติไม่ตบนะ มันเล่นตั้งแต่ตัวยังไม่มีแต้มเลยอ่ะทุกคนดูดิแล้วมันก็เก็บไว้นะ โอ้โหตัวบอกแล้วตัวจัดเต็มตัวยังไม่รู้จะชนะมันเลยหรือเปล่าดูดิดูดิแล้วทุกคนดูเลือดมาดิ แล้วตู้จะเอาอะไรไปชนะมันวะ โอ้โหเห็นไหมพอตูตีเผื่อพอตูตีเผื่อแล้วมัน เนี่ยพอตูตีเผื่อแล้วมันทำกับตูอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ โอ้โหพอตูตีเผื่อแล้วมันทำกับตูอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ โอ้โห พอตูไม่ตีมันชาร์จพอตูตีเผื่อแล้วมันทำอย่างเงี้ย โอ้ โอ้โหตัวแพ้สองรอบเลยเหรอวะ ตูพอเลย ทุกคน ตูพอแล้ว ตูพอแล้วกับมันเนี่ยตูพอแล้วโอ้โหเกินโคตรน่าเกลียดครับผม